รายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดอุตรดิตถ์ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เศรษฐกิจจังหวัดอุตรดิตถ์ในเดือนมิถุนายน บ่งชี้เศรษฐกิจจังหวัดอุตรดิตถ์มีสัญญาณขยายตัวร้อยละ ยี่สิบจุดเจ็ด เป็นผลมาจาก ด้านอุปทานหรือด้านการผลิตขยายตัวร้อยละ ยี่สิบสองจุดหก สะท้อนจากภาคบริการขยายตัวร้อยละ สามสิบห้าจุดหนึ่ง จากพื้นที่อนุญาตก่อสร้างและการใช้ไฟฟ้าภาคธุรกิจ ภาคเกษตรกรรมขยายตัวร้อยละ สิบแปดจุดห้า จากผลผลิตทุเรียน กระบือ โคเนื้อและปลา ภาคอุตสาหกรรมหดตัวร้อยละ เจ็ดจุดแปด จากภาษีสรรพสามิตการผลิตอุตสาหกรรม จำนวนโรงงานอุตสาหกรรม และจำนวนแรงงานภาคอุตสาหกรรม ด้านอุปสงค์หรือด้านการใช้จ่ายขยายตัวร้อยละ ยี่สิบสี่จุดสอง สะท้อนจากการลงทุนภาคเอกชนขยายตัวร้อยละ ยี่สิบเก้าจุดเก้า จากพื้นที่อนุญาตก่อสร้าง รถยนต์เพื่อการพาณิชย์จดทะเบียนใหม่และรถบรรทุกจดทะเบียนใหม่ การบริโภคภาคเอกชนขยายตัวร้อยละ สามสิบสี่จุดศูนย์ จากจำนวนรถยนต์นั่งจดทะเบียนใหม่ ปริมาณการใช้ไฟฟ้าของครัวเรือน และจำนวนรถจักรยานยนต์จดทะเบียนใหม่ การค้าชายแดนขยายตัวร้อยละ ยี่สิบแปดจุดหนึ่ง เป็นไปตามความต้องการน้ำมันเชื้อเพลิงของสปป.ลาว การใช้จ่ายภาครัฐขยายตัวร้อยละ สิบสามจุดสาม จากการเบิกจ่ายงบลงทุน การเบิกจ่ายโครงการเขื่อนผาจุก โครงการพัฒนาทางและสะพานโครงข่ายทางหลวงชนบทที่สนับสนุนด้านคมนาคมและโลจิสติกส์ เสถียรภาพเศรษฐกิจจังหวัดอุตรดิตถ์ อัตราเงินเฟ้อหดตัวร้อยละ ศูนย์จุดสี่ จากการลดลงของหมวดอาหารและเครื่องดื่มไม่มีแอลกอฮอล์ ราคาผักสดมีแนวโน้มลดลงจากสภาพอากาศที่เอื้ออำนวยต่อการเพาะปลูกและราคาสุกรมีแนวโน้มลดลงจากปริมาณผลผลิตที่เข้าสู่ตลาดมากขึ้น การจ้างงานขยายตัวร้อยละ ศูนย์จุดแปด จากจำนวนลูกจ้างในระบบประกันสังคมขยายตัวในอัตราที่ลดลงจากเดือนก่อนร้อยละ ศูนย์จุดแปด